รวมรถมือสอง JK แนะนำ Toyota สามห่วงสภาพสวยๆนะคะ คันนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกท่านมีชุดแต่งด้วยนะคะ ตามในรูปนี้เลยค่ะ เครื่องยนต์ 1,600cc เป็นรถเกียร์กระปุกเน้นไปตามสภาพนะคะ ในราคา 49,000 บาทค่ะ กระจกไฟฟ้า เครื่องดี เกียร์ดี สีทำใหม่มาทั้งคัน สวยเงางามแน่นอนค่ะทุกท่าน ช่วงล่างแน่นๆ แอร์เย็นๆนะคะ ภาษี 67 มีประกันภัยให้พร้อมค่ะ 49,000 บาทนะคะทุกท่าน ดูรูปรถประกอบการตัดสินใจเบื้องต้นกันก่อนได้เลยนะคะ รถอยู่แถวนนทบุรีบางศรีเมืองค่ะ นัดหมายล่วงหน้าและควรเดินทางไปดูด้วยตนเองไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ประโยชน์โดยตรงของตัวท่าน แอดมินขอแนะนำเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าถูกใจยังไง อ่านรายละเอียดใต้คลิปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจกันก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ